จ่มหยังบักเฒ่า อันนี้ผู้สาวเก่าโทรมา
ผู้สาวเก่าโทรมา
เอ้า รับ
โอ้ย จักแม่นเวรแม่นกรรมอีหยัง แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ ตะกี้นั่นนะ มันคือว่าเป็นจังซี่แน่ ตอนฮักกันใหม่ๆ กับกู อยากกินอีหยังมันก็ซื้อให้ อยากกินอีหยังมันก็หาให้ เฮ้ย ซุมื้อนี้กูนี่ส่ำทาสมันเมีย โอ้ย ตอนฮักกันใหม่ๆ นั่น อ้ายอันนั้นอ้ายอันนี้ อยากกินหยังเดี๋ยวน้องซื้อให้ กูบ่น่าหลงคารมมันเลย ตายดับนี่ มึงเฮ็ดกูคักแท้เนาะ บาดนี้เนาะ
จ่มหยังบักเฒ่า อันนี้ผู้สาวเก่าโทรมา
ผู้สาวเก่าโทรมา
เอ้า รับ
เออ ฮัลโหล ได้ยินอยู่บ่นี่ โอ้ย อ้ายก็อยู่จังซี่ล่ะ เออ โอ้ย อ้ายบ่ได้เมื่อย อ้ายบ่ได้เฮ็ดอิหยัง โอ้ย เมียอ้ายคนนี้ก็ดีแฮง เออ ถ้วยชามอิหยังก็บ่ได้ล้างได้หยังดอก เฮือนซานก็บ่ได้กวาดดอก แม่น โอ้ย ดีตั๊ว อ้ายอยากกินอิหยังเพิ่นก็ซื้อมาให้กิน อยากไปไสเพิ่นก็พาไปเล่นไปเที่ยว โอ้ย จะแม่นดี <coughs> ถ้วยชามก็บ่ได้ล้างดอก บ่ได้เฮ็ดอิหยัง เสื้อผ้าก็บ่ได้ซัก นั่งอยู่ซื่อๆ กินแล้วก็นอน เออ กินแล้วก็นอนซื่อๆ นั่นล่ะ บ่ได้เฮ็ดอิหยังดอก โอ้ย ก็อ้วนขึ้นล่ะ เดี๋ยวนี้อ้วนขึ้น แนวกินแล้วก็นอนเนาะ บ่ได้เฮ็ดอิหยังแหม กินแล้วก็นอน บ่ได้เฮ็ดอิหยัง เออ โอ้ย ก็ธรรมดาล่ะ เมียเลี้ยงดีเนาะ เมียเลี้ยงดี บ่ได้นอนตื่นแต่เช้าจ้อย นอนตื่นสวยๆ เออ โอ้ย แม่นล่ะ คนบ่ได้เฮ็ดอิหยังเนาะ อ้วนขึ้นอยู่ดอก เออ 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 นั่นละ เอาส่ำนี้ละ เอาส่ำนี้ละ เอาส่ำนี้ก่อน สินอนเว็นต่อก่อน เออ เออ เออ
ฮ่ำฮี่ฮ่ำฮ้อนแต่ดอกนะ เอ้า นี่เสื้อผ้า ฟ้าวซัก ซักแล้วก็ล้างถ้วย เฮือนก็บ่ทันได้กวาด ฟ้าวเฮ็ดเร็วๆ ฮ่ำฮี่ฮ่ำฮ้อนอยู่นี่แหละ คึดฮอดกันคักนะ เฮ้ย
ผากทางใส่มึงเอ้ย มึงข่มเหงผัวได้คัก เอ้ย